สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้อความด่วนจากจักรวาล มีอะไรที่จักรวาลอยากสื่อสารถึงคุณบ้าง <coughs> ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ ผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น และมองมาที่หน้าไพ่ครับ นึกถึงเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ที่อยากจะให้เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม เปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเคครับ มา ข้อความด่วนจากจักรวาลครับ ทูเดเซียครับ happy happy ครับ หยางครับ โอ้ พลังงาน พลังงานน่าสนใจมากนะครับ ขอเพิ่มอีกสองใบครับ ต้องบอกว่าข้อความด่วนนะครับที่จักรวาลสื่อสารมาถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับ สัมผัสได้ถึงความกดดัน มากๆเลยคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ซึ่ง ต้องบอกตามตรงว่า สิ่งผมว่าสิ่งที่พลังงานจากจักรวาลพยายามจะบอกคุณก็คืออย่า อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปแล้วก็บางครั้งอย่าดันทุลัง ต้องขอพูดคำนี้เลยครับว่าอย่าดันทุรัง นะครับ บางครั้ง ความพยายามหรือความมุ่งมั่นกับบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดทิศผิดทาง มันไม่จำเป็นครับแล้วก็เสียเวลา เวลาที่เราจะมุ่งมั่นหรือเวลาที่เราจะจริงจังกับอะไรขอให้เรา เข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่หรือสิ่งที่เรากำลังจริงจังอยู่เป็นสิ่งที่คู่ควร กับความพยายามของเรา เพราะฉะนั้นผมว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ ถ้าคุณพยายามอย่างถูกที่ถ้าคุณทำอย่างถูกทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักหรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรก็ตามแต่ สุดท้ายชีวิตจะบอกคุณครับว่าคุณมาถูกทางหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลือกกองที่หนึ่งผมเชื่อว่าพลังงานในวันนี้จะช่วยทำให้คุณมีความสุขขึ้น นะครับ จะทำให้คุณสบายใจขึ้น จากที่คุณเคยกดดันจากที่คุณเคยไม่สบายใจ มันจะจะรู้สึกดีขึ้น นะครับคุณจะสบายใจขึ้นและคุณจะเขาเรียกว่า มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในการทำอะไรบางอย่างมากขึ้น ซึ่งคนกองนี้เนี่ยพลังงานขึ้น happy happy ขึ้นมาและยังขึ้นหยางขึ้นมาหยางคือพลังงานแห่งการลงมือทำหยางคือพลังงานแห่งการเริ่มต้น ของการกระทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าดวงของคนกองนี้กำลังจะเป็นดวงขาขึ้น นะครับ จากที่เคยทำอะไรก็ไม่รุ่ง นะครับจากที่เคย ชีวิตติดขัดอะไรเนี่ยนะครับต่อจากนี้ไปผมเชื่อว่าถ้าคุณเริ่มมีความสุขนะถ้าคุณเริ่มปรับพลังงานชีวิตตัวเองตัวเองได้เนี่ย คุณจะกลับมาทำอะไรก็ happy ทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็เจริญก้าวหน้านะครับติดต่อสื่อสารทำมาค้าขายเจรจาต่อรองพูดจาคุยกับใครมันจะราบรื่น นะครับอันนี้คือสัญญาแรกๆที่บ่งบอกว่าชีวิตกำลังอยู่ในช่วงที่ดวงกำลังดีดวงกำลังขึ้นก็คือทำอะไรก็ง่ายไปหมด นะครับนี่คือข้อความด่วนเรื่องแรกที่จักรวาลสื่อสารมาถึงคนกองที่หนึ่งนะครับ เก้าไม้ครับ ราชาไม้ครับ The Tower Strength ครับ สองถ้วยนะครับ แล้วก็ห้าเหรียญนะครับต้องบอกว่า สิ่งที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังเหมือนกันก็คือเรื่องของงานนะครับ เรื่องงานหรือว่าเรื่องความรับผิดชอบเนี่ยค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับก็คือว่ามีเรื่องราวต้องแบกรับที่เยอะนะครับบางคนรับผิดชอบกับอะไรหลายๆอย่างมากมายแล้วคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบก เป็นคนเก่งอะนะครับเป็นคนที่แบบไม่รู้หรอกว่าทำได้ไม่ได้แต่ว่ารับปากไว้ก่อนว่าทำได้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก ถามว่ามันมีข้อดีไหมไม่มีอยู่แล้วครับแต่เพียงแค่ว่าการที่คุณแบกนั่นแบกนี่หรือทำอะไรบางอย่างที่มันมันเกินมือตัวเองเกินไปในบางครั้งเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลเสีย กับตัวเรา เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องระวังให้ได้ด้วยนะคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอย่าหักโหมจนเกินไป ก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่าอย่ากดดันจนเกินไป อยากให้รู้ตัวว่า กำลังมุ่งมั่นหรือตั้งใจกับสิ่งที่มันดีจริงๆกำลังมุ่งมั่นหรือตั้งใจกับสิ่งที่มันสมควรจริงๆ นะครับ เพราะฉะนั้น บางครั้งถ้าเรากำลังหลงทางเนี่ยเราต้องบอกตัวเองให้ได้เราต้องรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่างที่หลงทางไปหรือเปล่าแต่คนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่า เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยจะดีมากนะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะดีมาก อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือเรื่องของการเงินนะครับอยากจะให้ระวังเรื่องของการเงินให้ดีนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่เรื่องของการเงินจะมีโอกาสแบบเขาเรียกว่าจะมีโอกาสใช้จ่ายนะครับแบบที่เราไม่อยากจ่ายไม่อยากใช้นะครับแต่ว่า ก็ต้องระวังให้ดีคือถ้าไม่ประมาทเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันก็น้อยนะครับแต่ถ้าเราประมาทโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันก็มีสูงมากขึ้นนะครับ สองไม้ครับผม หนึ่งถ้วยห้าเหรียญ แล้วก็ราชาเหรียญนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าข้อความด่วนสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินนะครับเรื่องการเงินเนี่ยก็อยากจะฝากระวังเอาไว้ด้วยนะครับแต่ถ้า เป็นเกณฑ์การใช้เงินที่คิดเอาไว้แล้วว่ารับความเสี่ยงได้ นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่เลยแต่ถ้าใช้ด้วยความประมาทใช้ด้วยความตามใจตัวเองแบบไม่รอบคอบอันนี้อยากจะฝากเอาไว้ให้ระวัง นะครับแต่ว่าพลังงานขึ้นราชาเหรียญมานะ ราชาเหรียญหมายความว่าการเงินเนี่ยนะครับจะมีความมั่นคงจะมีความมั่งคั่งนะครับจะมีเงินทองไหลมาเทมาแบบดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาด้วย ถ้าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนขยันเป็นคนตั้งใจเป็นคนมีความรับผิดชอบในชีวิตต่อให้เราเกิดข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการเงินสุดท้ายเราก็จะกลับมามีเงินมีทองได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคนกองนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ก็คืออย่าอย่าประมาทก็พอเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของการแบกรับความกดดันนะครับสามเรื่องตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้เลยนะครับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง อ่ะนะครับการเงินจะดีขึ้นนะโอ้โหการเงินจะดีขึ้นมากครับ สุดท้ายนี้ต้องบอกว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ผมว่าสุดท้ายสิ่งที่มัน ดึงดูดคุณเข้ามาในคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความที่คุณรู้สึกกังวลใจ หรือคุณรู้สึกไม่สบายใจกับความกดดันที่ตัวคุณมีหรือว่าความกลัวอะไรบางอย่างที่ตัวคุณมี ซึ่งผมบอกตามตรงว่า คุณเป็นคนเก่งนะครับแล้วก็ ไม่ว่าวันข้างหน้าชีวิตของตัวคุณจะเจออุปสรรคปัญหาในเรื่องอะไรผมเชื่อว่าคุณจะสามารถผ่านไปได้จะสามารถทำได้นะครับ ขอให้คุณเชื่อใจตัวเองแล้วก็ อย่าเขาเรียกว่า อย่าแบบ อย่าหลงทางก็พอคือบางครั้งคุณเป็นคนที่แบบทำอะไรคุณทำเต็มที่คุณใส่เต็มที่แล้วคุณเป็นคนที่มีความกล้ามากๆนะครับบางครั้ง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังกล้าในสิ่งที่คุณกำลังมาผิดทาง หรือไม่ควรกล้านะตรงนี้เนี่ยไม่ควรกล้ากับเรื่องเรื่องนี้เนี่ยอยากให้คุณแบบถอยออกมานะครับและโฟกัสกับเรื่องใหม่เรื่องที่มันดีกว่านะครับและคุณจะไปได้ไกลขึ้นและคุณจะไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ระวังเรื่องเงินจัดสรรการเงินจัดสรรเวลาจัดสรรชีวิตตัวเองให้ดีนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะแต่ต้องลงมือทำเพราะพลังงานราชาเหรียญและมีสามเหรียญด้วยนั่นแปลว่าเรื่องการเงินจะค่อยๆดีขึ้นแต่มันจะมั่นคงขึ้นมั่งคั่งขึ้นก็คือมีมากขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะไม่รวดเร็วนะครับ นะครับแน่วแน่และมั่นคงในใจนะครับนี่คือพลังงานจากองค์พ่อพระพิฆเนศครับ ที่อยากสื่อสารถึงคุณนะจงเชื่อมั่นและจงตั้งใจครับ พึ่งคนอื่นพึ่งได้แค่ชั่วคราวถ้าอยากพึ่งยาวๆต้องพึ่งตัวเราเองนะครับผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ข้อความด่วนจากจักรวาลครับคนที่เลือกไพ่กองที่สองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจักรวาลมีสิ่งใดอยากสื่อสารถึงคุณนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น และมองมาที่หน้าไพ่ครับนึกถึงเรื่องดีๆและสิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเคครับมา ขอพลังงานเปิดทางสามใบครับ อืม นะครับก็ เหมือนพลังงานเนี่ยจะเปิดทางจริงๆนะครับ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ย อืมนะครับ ดูเหมือนว่าชีวิตของคนที่เลือกกองที่สองกับข้อความด่วนที่ จักรวาลอยากบอกคุณนะครับ เหมือนว่า คนกองนี้เนี่ย ชีวิตกำลังจะมีจุดเปลี่ยนเหมือนกันในช่วงในช่วงปีนี้เลยกันในช่วงปีนี้ในช่วงกลางปีนี้ และผมว่ามันน่าจะเร็วมากๆน่าจะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีอะนะครับ คือพลังงานของคนกองนี้มันเหมือนกับว่า ลึกๆอะลึกๆของใจคุณน่ะ ถ้าคุณมีความต้องการอะไรบางอย่าง หรือถ้าคุณปรารถนาในเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ย นะครับแล้วคุณปรารถนามันอยู่เรื่อยๆคุณคิดถึงมันอยู่เรื่อยๆเนี่ย หรือคุณพยายามที่จะทำมันให้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นนะครับ นะและไอ้การที่คุณอยากจะไขว่คว้าในเรื่องอะไร หรืออยากจะให้ชีวิตของตัวคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณกำลังดึงดูดเข้ามา และมันจะเกิดขึ้น เพราะพลังงานเนี่ยขึ้นมาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและเป็นจุดเปลี่ยน เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเพิ่มโอกาสให้กับตัวคุณ นะครับอาจจะดึงดูดสิ่งใหม่ๆเข้ามา และจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองด้วย นะครับมีโอกาสจะมีเงินมีทองเข้ามา เป็นโอกาสที่ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะคว้าเอาไว้หรือไม่ด้วยนะ อ่าคือคุณเลือกได้นะครับว่าจะเอายังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องมาติดตามดูกันตอน ดูกันต่อไปว่าพลังงานจะออกมาในทิศทางไหนนะครับ มามาดูไปพร้อมๆกันครับ ข้อความด่วนจากจักรวาลครับ อ่าอัศวินเหรียญครับห้าเหรียญครับ The Lover ครับ แปดเหรียญครับ โอ้โหสิบถ้วยครับ เอาแล้วครับ สิบถ้วยมาแล้วครับ คือคนกองนี้ผมผมเชื่อนะว่าที่ผ่านมาชีวิตของตัวคุณมันมันอาจจะเจอเรื่องยาก นะครับ มันอาจจะมีเรื่องที่มันท้าทายมันมีเรื่องที่คุณเสียอะไรมาเยอะเหมือนกัน เสียสละหรือว่าผิดพลาดกับชีวิตมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าลึกๆในใจคุณนะคุณก็พยายามแก้ไขหรือพยายามที่จะทำอะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นให้ได้ ซึ่งต้องบอกว่า มันจะเกิดขึ้นนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะ คือพลังงานของคนกองนี้เนี่ย ต้องบอกเลยนะว่าครึ่งปีหลังนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณสู้นะ ถ้าคุณเจอโอกาสอะไรหรือว่าถ้าคุณรู้คุณว่าคุณสามารถทำอะไรได้ ผมอยากให้คุณสู้ อยากให้สู้แบบสุดใจเลยอะนะครับ เพราะยิ่งคุณยิ่งยิ่งคุณสู้ ยิ่งคุณตั้งใจอะและยิ่งคุณเห็นโอกาสบางอย่างที่คุณสามารถคว้าเอาไว้ได้ แล้วคุณรู้ว่ามันมันดีแน่นอนอะ แล้วคุณทำมันอะนะครับ ผมเชื่อนะว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของคนกองนี้แน่นอน นะถ้าคุณยังมีแรง ถ้าคุณยังคงอยากทำอยากเปลี่ยน นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ดีชีวิตที่ดีชีวิตที่มีความสุขอ่ะมันมาแน่นอนนะครับ คือที่ผ่านมา มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยาก ชีวิตที่ผ่านมามันอาจจะไม่มีความสุขนะครับ แต่นับต่อจากนี้ไปอ่ะผมว่าโอกาสมันกำลังจะเข้ามานะครับ ดวงชะตามันกำลังจะเปลี่ยนไปนะยิ่งถ้าคุณสู้ถ้าคุณแบบ ขยันนะนะครับ แล้วพลังงานนะขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมแปดเหรียญเนี่ยนะครับ คือ มันมาจากหยาดเหงื่อของเรา มันมาจากความตั้งใจของเราที่เราพยายามทำนั่นทำนี่นะครับ คนเรานะพอชีวิตเนี่ย พอเรามุ่งมั่น พอเราตั้งใจ พอเราพัฒนา สิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นได้เนี่ย เรื่องรอบตัวสิ่งรอบตัวมันก็มีความสุข มันก็ส่งเสริมกันและกัน นะครับ เห็นไหมพลังงานขึ้นสิบถ้วยมา มันคือความสำเร็จ มันคือความสุขนะครับ และพอชีวิตเข้าที่เข้าทางเนี่ย เราก็อย่าประมาท นะครับ เพราะเรารู้ดีว่าที่ผ่านมาเราเคยประมาท เราเคยผิดพลาดในเรื่องอะไร เราก็อย่าให้มันเกิดซ้ำสอง นะครับ ซึ่งคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ย เมื่อชีวิตของเราดีขึ้น หรือกำลังเข้าที่เข้าทางขึ้น เราก็จัดสรร สิ่งต่างๆให้ดีอย่างมีระเบียบวินัยนะครับ อย่าประมาท อย่าผิดพลาดนะครับ เพราะเราเคยพลาดมาก่อนแล้วนะ ก็ ผมว่าคนกองนี้น่าจะเข้าใจกับข้อความที่จะที่จักรวาลสื่อสารมาให้นะครับ หนึ่งถ้วยครับ อัศวินดาบครับ เจ็ดดาบครับ หกไม้ครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสู้จริงๆนะคือผมบอกเลยนะว่าคนกองเนี่ยต้องสู้ ไม่ว่าจะเจอเรื่องยากลำบากหรือว่าจะเจอ อะไรก็ตามแต่ที่มันแบบ ที่มันไม่ดีอ่ะนะครับคุณต้องผ่านไปให้ได้คุณต้องสู้ไปให้ได้ยิ่งถ้าคุณสู้ถ้าคุณฝ่าฟันเนี่ยเห็นไหม ความสำเร็จและความภูมิใจอ่ะมันยิ่งเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกองนี้เนี่ย นะ ชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆมันรอคุณอยู่นะครับแต่คุณจะคว้าเอาไว้หรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ ราชินีถ้วยครับ โอ้โห The Sun ครับทุกคน มาแล้วครับ The Sun ครับ เห็นไหม The Sun เป็นพลังงานที่ดีที่สุดในหมวดไพ่ครับ นะ โอ้โห ไหนใครได้พลังงาน The Sun ครับ เม้นบอกหน่อยนะ พิมพ์มาเลยครับว่า The Sun The Sun นะครับ พลังงานดีมาก เห็นไหม สวยงามมากครับ นะครับ นั่นแหละครับ คนกองนี้ฮะ โอ้โห หกไม้ครับ ดูครับ เห็นไหม ชัยชนะครับ ความสำเร็จครับ รอเราอยู่ครับ นะ การเปลี่ยนแปลงครับ รีเบิร์ธครับ มาแน่ครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สองครับ นะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ สิ่งที่ดีกว่าเดิมมาแน่ครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับเราทุกคนมีช่วงเวลาที่ไร้เดียงสาครับ นั่นหมายความว่าจงกล้าที่จะเปิดใจเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆครับ อย่าปิดกั้นตัวเอง เพราะผมบอกไปแล้วว่า มันอยู่ที่คุณครับว่าคุณจะเลือกอย่างไร ถ้าไม่คิดจะเริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิตครับ ผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อความด่วนจากจักรวาลครับ จักรวาลมีสิ่งใดอยากสื่อสารถึงคุณ ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่นะครับ ผมขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่สามตั้งจิตให้มั่น และมองมาที่หน้าไพ่ครับ นึกถึงเรื่องดีๆและสิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับโอเคครับ มา Y นะครับ นี่เป็นพลังงานเปิดทางนะครับ พลังงานเปิดทางของเรา โอ้โห พลังงานแบบว่าค่อนข้างเดือดเหมือนกันนะเนี่ย ดูแล้วเนี่ย คนที่เลือกกองที่สามเนี่ยเหมือนกำลังมีเรื่องสับสนเหมือนกันนะ อืม เข้าใจแล้ว จริงๆด้วยนะครับ เหมือนกำลังมีเรื่องสับสนเหมือนกัน เหมือนกำลังเกิดคำถามกับอะไรบางอย่างในชีวิตเหมือนกัน เอาเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ คือผมผมว่าข้อความจากจักรวาลณเวลานี้ อันดับแรกนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันมีคำตอบของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ถูกใจกับคำตอบนี้ และสุดท้ายเราต้องยอมรับว่าคำตอบนี้มันมันจริงที่สุดแล้วครับ เข้าใจนะครับว่ามันจริงนะ มันจริงนะหมายความว่าเราต้องยอมรับความจริงครับ ว่าเนี่ยแหละคือคำตอบจริงๆ หลายๆเรื่องในชีวิตนะครับ มันเป็นเป็นแบบนี้แหละ หลายๆครั้งที่เราตั้งคำถาม หลายๆครั้งที่เราพยายามหาคำตอบกับบางอย่างในชีวิต เราหาไม่เจอครับ สุดท้ายเราก็ตอบได้ เพราะคำตอบมันอยู่ตรงหน้าตั้งแต่แรก แต่มันคือความจริงไง และเราไม่ค่อยอยากยอมรับความจริงเท่าไหร่ เช่น ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น หาคำตอบยังไงก็ได้ครับ อยากมีทางลัด ทางลัดแบบไหนล่ะ คุณหายังไงคุณก็หาไม่เจอ สุดท้ายคุณก็ต้องเหนื่อยกว่า คุณก็ต้องทำอะไรบางอย่างมากกว่า ความรักนะครับ บางครั้งคุณพยายามหาเหตุผลว่าทำไมคนคนนี้เขาถึงไม่ชอบเรา เขาถึงไม่รักเรา สุดท้ายคุณก็ต้องเข้าใจครับ คุณก็ต้องยอมรับความยอมรับความจริงว่า เพราะเขาไม่รักเรา เพราะเขาไม่ชอบเรา นะ ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็ตามแต่บนโลกใบนี้ สุดท้ายเราต้องยอมรับความจริงให้ได้นะครับ ซึ่งคนที่เลือกกองที่สามนะ ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณกำลังสงสัยในเรื่องอะไร หรือคุณกำลังหาคำตอบในเรื่องอะไร แต่สิ่งที่จักรวาลอยากบอกคุณก็คือ เวลามันเดินแบบไม่หยุดยั้งครับ เวลาคือคำตอบ เวลาคือสิ่งเดียวที่ ไม่ว่าคุณกำลังสงสัยกับอะไร หรือว่าไม่ว่าชีวิตของคุณกำลังจะเจอกับเรื่องอะไร เวลาไม่เคยหยุดเดิน นั่นหมายความว่าสิ่งเดียวที่เราจะควรทำคือเราต้องลงมือทำอะไรบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลือกกองที่สามเนี่ยสุดท้ายนะไม่ว่าชีวิตกำลังเจออุปสรรคปัญหา เจอวิกฤต เจอความยาก เจอบทเรียนหรืออะไรก็ตามแต่หรือกำลังสงสัยอะไรก็ตามแต่จงลงมือทำครับ และมันจะเจอคำตอบ นะครับคนกองที่ผมเชื่อว่าถ้าคุณลงมือทำถ้าคุณตั้งใจกับเรื่องอะไรกับโอกาสอะไรก็ตามแต่ในชีวิตเนี่ย ผมพูดตามตรงว่าคุณจะทำได้ นะครับ แต่ผมเข้าใจนะว่าคนกองนี้ทำไมถึงพลังงานเป็นแบบนี้นะครับ นะสุดท้ายคุณจะเจอคำตอบสุดท้ายคุณจะมองเห็นสุดท้ายคุณจะโฟกัสได้สุดท้ายคุณจะเข้าใจกับ สิ่งที่ชีวิตอยากให้คุณเป็น หรืออยากให้คุณมองจักรวาลบอกแล้วนะครับจงลงมือทำนะครับจงกล้าที่จะเริ่มนะจงกล้าที่จะคว้าโอกาสเอาไว้นะครับ ห้าไม้ครับแม้ต้องต่อสู้นะ แม้ต้องต่อสู้แม้ต้องแข่งขันจงเด็ดขาดและเชื่อมั่นในตัวเองครับ นะความสำเร็จและความสุขจะเกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงจะตามมาครับ และความก้าวหน้าและของจริงครับ ความรับผิดชอบความท้าทายความมุ่งมั่นความทะเยอทะยาน จะเป็นของคุณครับ นะจงเตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะของจริงนะ ยากกว่าที่คุณคิดแน่นอน นะคือคนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่า พลังงานชีวิตของคนกองนี้เหมือนเหมือนคนที่แบบ มีความมุ่งมั่นเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนหรอกคือมีความตั้งใจมีความทะเยอทะยานนะครับ กับชีวิตค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายเนี่ยชีวิตของตัวคุณมันจะค่อยๆแบบ ค่อยๆ up level ไปเรื่อยๆ นะครับเดี๋ยวคุณจะเจอด่านนั้นด่านนี้เจอความยากนั้นความยากนี้ เรื่องที่เคยเป็นปัญหาใหญ่ณเวลานี้อาจจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยในวันข้างหน้า นะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าสิ่งสุดท้ายที่คุณควรทำก็คืออย่าหยุดอย่ายอม จงลงมือทำต่อไป ผมว่านี่คือนี่คือคำตอบที่ที่เป็นข้อความสรุปจากจักรวาลถึงคุณนะครับ โอ้โห The Emperor สองใบครับ The Emperor สองใบครับ ความ ทะเยอทะยานความมุ่งมั่นความก้าวหน้าความสำเร็จ นะคือคนกองนี้ต้องบอกว่า ความสำเร็จเนี่ยหรือว่าความมุ่งมั่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องต้องทำนะ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้สึกคุณอย่าปล่อยให้จิตใจตัวเองห่อเหี่ยว จงสรรหาทำอะไรก็ได้นะครับที่ ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองกำลังก้าวหน้ากำลังพัฒนากำลังมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ยิ่งคุณต่อสู้ยิ่งคุณเอาชนะยิ่งคุณทะเยอทะยานเนี่ยมันยิ่งเติมเต็มพลังงานในตัวคุณนะครับ สิบไม้เนี่ยต้องทำงานหนัก นะคนกองนี้ต้องทำงานหนัก นะครับพลังงานลึกๆของตัวคุณเนี่ยคุณคุณจริงๆคุณชอบนะ เห็นไหม นะและเป็นคนที่แบบต้องบู๊ต้องเสี่ยงต้องลุยต้องแลกนะครับและจะมีความสุข นะ นะครับการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึง เป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ จงก้าวไปข้างหน้าครับถึงจะช้าก็ดีกว่าถอยหลัง สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้คนที่เลือกกองที่สามนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน